น่ากินเลย
อร่อยเข้มข้น
ชื่นใจ ตามกูมา ป้าครับเราจะไปเก็บค่าตัวค่ารีวิวนะครับ เข้ามาเดินเข้ามาเร็ว รอครับรอครับเดี๋ยวจ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้เลยมาแล้วมาแล้ว เดินมาขอบคุณรับเงินหน่อยครับ ขอบคุณครับผมจะตั้งใจรีวิวให้ดีๆนะครับ โอเค โห น่ากินอ่ะ
ถ้าแบบคือตัก
ลอง อันนี้คือ
ช้อนหักแน่ๆ
ช้อนหักแน่ ยกเอาข้างหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเป็นไง น่ากินเลย
ก็อร่อย
เราจะเปิดทุกรสให้เพื่อนๆดูก่อนเพราะอันนี้มันแข็งนะ อันนี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวน้องชอนเปิดรสอื่นๆให้เพื่อนๆดูหน่อยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง ว้าย หล่นรสแรก ปุ่ม โอเคปุ่ม
บุ้ม
ที่สามเปิด
บุ้ม
ปุ่มเอาเข้าไปดูใกล้ไหนเพื่อนดูใกล้หน่อยอันนี้คือ Black Forest นะคะ อ่ะ
ขอดูหน่อย
โห Black Forest คือพีคมากดูดิช็อกโกแลตเต็มเลยอะโรยอยู่ข้างหน้า อุ้ยอุ้ยอ่ะวางดู โอ้ชอบรสนี้กูรู้เลย รสนี้คือ Love Valentine
รสนี้คือ
ชอบจริงๆด้วยผมชอบรสนี้ หุยรสนี้คือดีอะ ยังไง อาการมันเป็นยังไง
อร่อย เข้มข้น
เข้มข้นเนาะ น้องชอนชอบแบบซอเบเชอร์เบตนะ
หวาน
แบบนมน้อยๆเหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำตาลเยอะๆเหรอ ได้ชิมครบสี่รสยังครับ
ยังไม่ครบ
โอเคเหลือรสไหนบ้างยังไม่ชิมไหนชิมหน่อย ชอบเหมือนกันโอ้ชอบสี่รสเลยเหรอโอ้โหฟินเลยอ่ะอันนี้คือ Black Forest ข้างในมันน่าจะมีเซอร์ไพรส์อ๋อมันมีเซอร์ไพรส์เป็น berry sauce อยู่ข้างใน
ไหนขอดูหน่อย โอ้
มันเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นที่ผสมกับซอสเบอร์รี่ เข้มด้วยมีความเปรี้ยวนิดนึง อยากลองชิมไหม
เนี่ย
กลัวเหรอ ภารกิจแคะสตรอเบอรี่นะครับ ได้เรียบร้อย อ่ะนั่งกิน
เฮ้ยทำไมข้างล่างมันเป็นสีอะไร
มันเป็นสีชมพูข้างในมันเป็นสีขาวดูดิ เพื่อนๆดูดิน่ากินไหม ชื่นใจ มาม่าคลิปนี้มีค่าตัวนะ
20 บาท
อวดมาม่ากัน ค่าตัวของชอน
ว่าทำไมได้ค่าตัวด้วยอะ
ค่ารีวิว คลิปนี้น้องชอนได้ค่าตัว20 บาทนะครับ ใครอยากมีอะไรให้น้องฌรรีวิวก็ส่งมาได้เลย เดี๋ยวพี่ฌรรีวิวให้ใช่ไหม โอเคแต่ว่ามีค่าตัวกี่บาท20 บาท โอเค20 บาทครับ20 บาท20 บาท <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวพี่ฌรกับโกอูจะไปกินไอติมกันก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ